การเดินทางของเฮาก็มีขอบเขตอยู่แต่ว่าก็บ่มีวันสิ้นสุดทุกคนเมื่อนี่เขากับสิเขาไปกรุงเทพอีกเนาะหลังจากที่ว่าขามมาฟังไทยก็ได้นอนทรงมีขึ้นหนึ่งจากนั้นเขาก็เดินทางไปกรุงเทพเหลืองของเหลืองก็มีอยู่ว่าเขามาเยี่กงน้อยนึงเนาะแต่ว่าเอื่อยหูว่าเข้าข้ามมาฟังไทยนะนะ่ะก็เลยว่ามาหลินนั่นแน่กรุงเทพค่ารถกับ,บ่บแพงมาจะซ้ำๆขึ้นกับเมือ่อคือว่าสินะ,ะหน้องนี่กาบอกมีคนแทนเลยมีแต่ว่าอยากไปอย่างเดียว <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคมืออื่นสิไปพอดีได้นอนอยู่ทรงนี้คืนนึงจากนั้นก็เดินทางต่อเลยตอนนี้ก็หอดอุบลแล้วเพราะว่าเฮามาขึ้นรถอยู่อุบลเนาะเขามาส่งอยู่อยู่คิวรถอุบลราสถานีระหว่างทางก็นกรถดติดติดทุกคนเพราะว่าไปสวงเสาอ,อย่างประมาณนี้แหละติดใจแดงหน่อยติดหน่อยติดอยู่ทําอิดก็ว่าสิขึ้นรถประมาณแปดมุ่งเก้ามุ่งพอได้หอดตอนเศร้าคิดว่าหานะมันจงสิบญยาก แบบคุณจไปหาไปส่งเนีหยค่ะน,นะแต่ก็บ,บรบเขึ้นรถตอนคำ่ตำตอน้อกห้องก็ไเด็กึินรถส่วนสามโมงจีโมง mm hmm. ระวังห้างกับเวกินก๋วยเตี๋ยวตามเคยมือที่สองของการเดินทางกับกินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าทุกคนได้ฟังเล่ากับตองได้กินเฟอร์กินข่าเปียกนองมาฟังไทยกับตองได้กินก๋วยเตี๋ยวจ้า <c oughs> เสียวมาส่งเหมือนเดิมเห <c oughs> มือนเคยค่ะเดินทางครั้งนี้ก็ไปคนเดียวเ <c oughs> ดินมูบ่ไก้นไปนั่มเนาะ หม่มาหัวเต่อุบนแต่ว่าเฮาไปกรุงเทพฯนี่แเป็นไปคนเดียวเพราะว่าเขาไปหาเออยหาหนอก็เคยคิดได้ว่ายาแบกเปเที่ยวแบบเทียท่ยวก็แฟนเที่ยวกัคขอบครัวเที่ยวคนเดียวยังกระด้หัหนนะแบบซิ้วๆแต่ว่ามาหอดนี่แบบกระทันหันแฮงแบบบไดไตั้งใจแบบ่ไ้มีการวางเพหยังมาก่อนเลยมีแต่ว่ามาหอดปึ๊บแล้วเออยก็บอกว่าเขามาหลินน้ำเนก็จัดไปเลยเ <g ül üyor> งินสองพันบาทซื้อซิมใจสองร้อยหลัก็ะซื้อขนมซื้อน้ำประมาณเก้าสิบบาทนี่แหละ กปยังเลือเจ็ดร้อยสิบาทเกี่ยมเดินทางไปกรุงเทพมันสิหอดอยู่โว้ระวางทารถเขาก็กินขนมกินหนำไปรถนะ่ะมันออกอยู่สามมุ่งเคึงเนาะดูว่าใบสามุงเครึงแต่ว่าออกตัวจริงนะสีมุ่งสีมุ่งปลายมอู้ควมว่าหอนความว่าเมืยใครต่แบบว่าคนโบรายเนาะเพราะว่า คนไปไถยอยังั้นะหรือว่าการเดินทางในสวงมันกับคนบุหรายบกคือสวงสงการหรือว่าสวงมีเทศกาลยังัะนะเขาจะเดินทางไปมาายแต่นี่บกคนบุหรายปันใดก็เลยสะดวกไปอีกแบบตอนนี้รถก็เขื่อนแล้วเนาะก,กำลังสิออกจากคิวรถสิออกก็ได้แห้งตื่นเต้นแ้วอุ้ยวันนเสือว่าสิไดิไปสักประมาณน,นี้นะ <laughs> เดินทางหอดระยะหนึ่งนอนก,กับโบหูวัาหัวใจได้ยินเสียงรถแบบ ขึงขึงขงยังไข่ไข่กับแบบลูกวานนั่นแตกยังประมาณนี้แหละพอดีอันลูกทั่วน้ำกันอั่นแหละประมาณนียังคนเดินทางน้ำกันขนาดเขาจะว่ารถมีปัญหายังขนะสีไดย์จอดแล้วยังประมาณออ้ตัวเองกับอู้ยันได้ดิเขาขับซาซาโนประมาณสามสี่โมงในอันการขี่รถที่แบบว่าเื่อนไปไข่ไข่กับรถรถเทหันแหละว่า่ายๆตอนนี้ก็หอดซาลาข้ามบ่หรือว่ายังกับโบจอบันได แล้วก็จอดลงเขาห้างหน้ายีงประมาณนี้แหละเขาเดินทางกลางคืนเนาะกระมวลบนว่าเวลาเขาไปหอดจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าหอดคิวทุกคิวที่ว่าเขาอันนั้นนะเขาต้องเขาเนาะเขาก็ลงไปเขาห้องน้าหรือว่าลงไปสื่อของกินของอยากลงโซบเซเวนน่วนเนี่ยสะดวกสบายยิ้วยามไดเขาก็กิกนยามน,นั้นวัสันซาเขาก็มีสื่อไหวห้องทงวัสันซานเนาะหลังจากที่ว่าออกจากคิวนั้นแล้วเนาะก,ก็มาเวปัม๊มน้ำมันก็คือท้ายรถ เปลี่ยนรถเปลี่ยนขึ้นขั้นใหม่ฮนะน่ะเปลี่ยนจากขั้นนั้นมาขีขั้นหนีเพราะว่ารถเท่โมงหนีก็คือตีซีตีหาแล้วหวดกรุงเทพบแล้วทุกคนอยู่หลอดปลอดภัยอันนี้คือสถานีขนส่งมอสิตน้องเขาก็ได้มาถ่ายเอื่อยๆบอกว่าจิมาฮาบเด้ย่ยานน้องไปว่เป็นสินนะอจากออกจากมอสิตแล้วน้องเขาก็ขึ้นมาขี่รถไฟฟ้าหรือว่า GPS อีสังนี่แหละบจ่จอเนาะเท่ยบานเขาเอื่นว่า รถ G P S บอกวิจัยใดกับกเขาใจแต่ว่าเขาเอ,อืดรถไฟฟ้าเลยส่วนขี่แท็กซี่ไปแต่จะคลองว่าอยากขี่รถไฟฟ้าอยากเขียนบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงนะและตอนนี้เขาก็อยู่ในรถแล้วเนาะมีก็คือที่มาของคำว่าบรรน,นอกเขากุ้งแบบตื่นเต้นเฮ็ดยังก็ตื่นเต้น,ตน,ตนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซำหีับอเนร์ติดตามตอนต่อไปนะว่าจะไปไส